รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สภากาชาดไทย อาสาสมัครเพื่อชีวิต
ยาดมสมุนไพรไทย หงไทย
อย่าไปนะวารี
อีกแล้วเหรอ
เรามาเตือนเจ้าแล้ว อย่าไป
แต่
ถ้าไปเจ้าจะมีอันตราย
เพื่อนกันเขาคิดแบบนี้ใช่ไหม ได้ งั้นต่อไป วารีไม่มีเพื่อนแบบจอน
ไอ้ตาเยือนเนี่ย อายุมันจะแปดสิบอยู่ละ แล้ววันๆไม่ทำอะไรกินแต่เหล้าเหมือนแกสองคนน่ะ มันตายแบบเนี้ยก็สมควรแล้ว
แต่การที่คุณทิ้งให้วารีต้องลำบากอยู่คนเดียว แบบเนี้ยมันเรียกว่ารักเหรอ
ทำไมแย่จัง
คุณกำลังจะตาบอดนะครับ
ตาบอด
แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ในฐานะที่ผมเป็นหมอ ผมจะรักษาคุณให้ได้นะครับ
เจ้าหลีกพ้นไม่ได้
น้องนิวทำอะไรอยู่จ๊ะ
อ๋อ นิวกำลังแยกขยะอยู่ค่ะ
โอ้แยกทำไมอ่ะใครสอนหนูคะ
แหมคุณกฤตคะ ไม่ใช่แค่รู้จักนะคะ แต่ได้ข่าวมาว่า คุณกฤตกับน้องเขาสนิทกันมากเลยนะคะ
แหมก็ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
โอเค เดี๋ยวงั้นดิฉันน่ะจะไปคุยเรื่องนี้ให้เองนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ทานครับทานทาน
น่ากินมากๆเลย
อ้าวคุณกิตสวัสดีครับ
เอ้า คุณเค
โอ้โห
คุณเค คุณปราณีคุณปราณีนี่คุณเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
คุณเคไม่เจอตั้งนานสบายดีนะ
สบายดีครับ
แล้วตอนนี้ทำอะไร
ขอบคุณนะ ที่ดีกับมุกมาตลอด
ยินดีครับ
ที่มุก
ไม่เคยดีกับแทนเลยใช่ไหม ไม่เป็นไร แต่แทนอยากให้มุกจำมันไว้นะ ทั้งชีวิตแทนอะ แทนรักมุกเสมอเลยแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ มุกจะมีแทนอยู่ตรงนี้เสมอโอเคไหม
โอ้ย อาหารที่นี่น่าทานมากเลยนะครับ
ค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะที่ทุกคนมาทานอาหารที่นี่นะคะ
คุณหมอเจตคะทำไมพวกเราต้องบริจาคดวงตากันด้วยนะคะ
อีกไม่กี่วันจะถึงวันมหิดลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการบริจาคดวงตาคือการให้ในสิ่งที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์กับผู้ที่ต้องการนะครับและนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป
ดีจังเลยนะคะคุณหมอที่เราสามารถทำประโยชน์ได้
ทั้งหมดนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมครับ พระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทย คุณูปการของสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำไว้ ได้ทำให้เกิดมีสภากาชาดไทยและได้มีโครงการรับบริจาคดวงตาแบบนี้แหละครับ
งั้นเราไปบริจาคดวงตากันที่ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย
จริงๆไปด้วยนะ จะใจด้วยค่ะ
ใจแรงมึงไปด้วยกันหมดเองแหละ
โอเคเดี๋ยวคากิโนะไปด้วยแต่คากิโนะขอกินก่อนนะ
คือ โรคที่ดาวเป็นอยู่ถ้าเขามีความเครียด ก็อาจจะเกิดอาการตาดับชั่วคราวได้นะครับ
แล้วแบบนี้จะรักษาได้ไหมคะ
โรคนี้มันก็ร้ายแรงก็จริงครับแต่สามารถรักษาได้ แต่กับดาว มันก็มีอะไรแปลกๆที่ผมยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน
ได้ไงอ่ะคุณเป็นหมอแล้วก็เป็นแฟนของพี่ดาว คุณหมอจะมาพูดว่าหาคำตอบไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นะคะ หรือคุณจะบอกว่าพี่ดาวโดนทำคุณใส่คะ
อย่าให้มันได้ไป และจงตามหาผู้พิทักษ์อีกคน จงปกป้องมันไว้ นัยน์ตานาคี นี่คือสิ่งที่ฝนได้ฝันได้ยินจากฝันเลย
สรุปผู้คนสองคนรู้เรื่องอะไรบ้าง ในสิ่งที่ดาวกำลังเผชิญอยู่
นัยน์ตานาคี ผมรู้นะว่าคุณหมอก็รู้เรื่องนี้ดี แต่แค่ไม่กล้าที่จะยอมรับ
จริงๆนะคะ ทุกอย่างเป็นเรื่องจริง แล้วดาวน่ะ กำลังเผชิญอยู่ในอันตราย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม มันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจาก นัยน์ตานาคี มันเป็นเรื่องจริงอะ
ดาวไม่อยากจะเชื่อเลยน่ะว่าดาวกับวารีเนี่ยจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรนี้ด้วย
มันไม่เห็นยุติธรรมเลย หากมันเป็นเรื่องจริง มันก็ผ่านมานานแล้ว แล้ววาลี กับดาว ก็ไม่เห็นจะจำอะไรได้เลย
แล้วจะทำยังไงต่อล่ะทีนี้ แหม นี่ถ้าเรื่องที่ทุกคนคิดเป็นเรื่องจริง เดี๋ยวคงจะมีปีศาจ มาจับตัวผู้บริสุทธิ์ แล้วเราต้องตามไปช่วยแบบในหนังแน่ๆ
สวัสดีค่ะหมอพลอยพูดค่ะ คะ อะไรนะคะ เด็ก เด็กถูกจับตัวไป ทั้งสิบสามคน
จะไปที่ไหนก็ไกล สบายสบายไปถึงที่หมาย ทางเลือกที่ดีที่สุดให้ชีวิตเป็นเรื่องง่ายได้อย่างที่ต้องการเลือกเส้นทางแห่งความสุขใจ
ยินดีต้อนรับ รถไฟฟ้าสายสีแดง ยกระดับคุณภาพชีวิตชานเมือง
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
ที่รักสตูดิโอเวดดิ้งแพลนเนอร์ลาดปลาเค้าซอยแปด ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม ยาสีฟันสมุนไพร นกไทย ห้าดาว สี่ เอ
เอายังไงจะช่วยหรือไม่ช่วย
เออ เพราะว่าฉัน
จะไปหรือไม่ไปก็บอกมาเลย
ฉันอยากไปอ่ะ
ไร้น้ำใจ ไม่รักเพื่อน เห็นแก่ตัว
โอ้โหมาเป็นชุดเลย สรุปฉันต้องไปใช่ไหมเนี่ย เออ ไม่มีตัวเลือกกันให้บ้างสักนิดเลยเหรอ ไปก็ได้
ทำไมกลับมาเร็วจังคะ ดาวคิดว่าคุณจะอยู่ต่างประเทศอีกนานสิค่ะ
คิดถึงผมเหรอ
มันใช่เวลาที่จะพูดแบบนี้ไหม
อันที่จริง ทางสภากาชาดไทยให้ผมกลับมาก่อนเวลานะครับ มาทำงานสำคัญ ว่าแต่ คุณดาว ไม่คิดถึงผมเหรอ
อืม เฉยๆ
ถ้าคุณวารีมีความประสงค์อยากจะบริจาคดวงตานะครับ กรอกใบแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะได้ตามนี้เลยนะครับ
ถ้าอีกหน่อยนะ วาลีไม่ได้ใช้ดวงตาคู่นี้แล้ว วาลีจะบริจาคให้ดาวนะ
บ้าทำไมพูดแบบนี้ล่ะ มันไม่ดีนะ
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่
โอ้ยซึ้งใจจังเลยอะ คากิโนะอยากบริจาคดวงตา ดูสิดวงตาสวยๆคู่นี้เดี๋ยวจะบริจาคนะคะคุณหมอได้ไหมคะ
โอ้ คุณหมอคะถ้าบอกว่าดวงตาอย่างนี้นะไม่เอานะตามันคู่หัวจะตายไม่เอาหรอกโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
ตาหวายตายดูสิหวายสองตาปิ๊งๆเลยอะ สวยอะ
ในที่สุด เรื่องราวร้ายๆก็ผ่านพ้นไป ผมเชื่อนะ ว่าหลังจากนี้ จะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้น
ค่ะ
ไม่อยากให้วารีต้องมาเดือดร้อนนะ
ต้องมีใครสักคนที่รู้เรื่องนี้แน่ๆเลยอะ
ที่รักสตูดิโอเวดดิ้งแพลนเนอร์ลาดปลาเค้าซอยแปด ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม ยาสีฟันสมุนไพรนกไทยห้าดาว สี่ เอ มหามงคลฟิล์มรับสมัครนักแสดงหน้าใหม่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า สาม สอง แปด แปด เจ็ด